ดับโลกเปิ้นอู้ไว้เนาะแต่พี่จำมาได้นะว่าใครเป็นคนเขียนไว้เปิ้นเปิ้นฮ้องว่าบุคคลสำคัญระดับโลกคนนี้เปิ้นประสบความสำเร็จกับการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลในการพัฒนาชีวิตของตัวเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จเปิ้นอู้ไว้ว่า เราอะเกิดมาจนอะบ่ผิด เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนอะบ่ผิดแต่ถ้าเรายังตายไปในครอบครัวที่ยากจนอะเฮาผิดโหแรงขนาดนี้เลยเหรอนั่นแปลว่าเราไม่รู้จักการพัฒนาตัวเองนั่นแปลว่าเราไม่รู้จักการ ปรับ เปลี่ยนเรียนรู้กับชีวิตเพื่อเอาสิ่งดีๆที่เราจะต้องเอามาเป็นข้อมูลในการพัฒนาตัวเองให้ดีๆยิ่งดียิ่งขึ้นขึ้นไปบ่ใช่ตุกอย่างใดก็ตุกอย่างอ้าสุดแรงสุดประสาตุกจนตายตุกมาก็ตุกตายมาก็ตุกไปก็ตุกเอาเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เหรอคะเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ใช่เหรอคะเราไม่ได้เกิดมาจนเครียดแล้วตายหาไปแต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ความสุขนำทางพัฒนาตัวเองเรียนรู้นะคะกับคนสำเร็จว่าเขาจะแย่จะได้ดีจากเปลี่ยนฐานะจากคนที่แบบว่ายากจนมาเป็นคนที่ร่ำรวยบ่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะยากจนเจ้าบอกว่าใครจะว่าฉันคืออ่า เป็นห้องว่าความจนอ่าเขาเรียกอะไรคน คนจนผู้ยิ่งใหญ่แต่ในที่สุดจิตใต้สำนึกลึกๆของเปิ้ลเปิ้ลก็อยากรวยเพียงแต่ว่าเปิ้ลรวยบ่ได้เปิ้ลถึงออกมาบอกว่าฉันคือคนจนที่ยิ่งใหญ่มันรวยอะความรวยมันดีกว่าความจนอยู่แล้วแม่นกว่าเจ้าเพราะฉะนั้นค่ะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง รวยอย่างยั่งยืนรวยอย่างมั่งคั่งรวยอย่างถูกวิธีคือรวยแบบใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด